สวัสดีชาว NotebookSPEC ทุกๆคนนะครับ อยู่กับ admintun อีกเช่นเคยแล้ววันนี้ครับ ผมจะพามารู้จักกับ Gaming Notebook msi อีกหนึ่งรุ่น ที่บอกได้เลยว่าแตกต่างจาก Gaming Notebook ทั่วๆไป เพราะตรงนี้ครับเน้นการทำงานด้านสีสันเป็นหลักนั่นเองนะครับ กับเจ้า พี อี หกสิบ เจ็ด อาร์ ดี Prestige Series ตัวนี้นี่เองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูประสิทธิภาพหน้าตาและการทำงานของมันเลยดีกว่าครับ ไปชมกันเลย ในส่วนการดีไซน์ออกแบบของเจ้า พี อี หกสิบ ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่ามันดูเรียบเรียบแต่มีความหรูหราแตกต่างจาก Gaming Notebook Series นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเน้นโทนสีเรียบๆเทาๆนะฮะ วัสดุครับตัวเครื่องตัวนี้ครับทำจากอลูมิเนียมทั้งด้านหน้าตรงนี้ แล้วก็ส่วนด้านในต่างๆนะฮะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยจะไม่มีความหวือหวาแต่อย่างใดนะครับ แตกต่างจากในส่วนของซีรีส์ Gaming ที่มีโลโก้ msi ที่เป็นรูป Spirit Dragon อยู่ตรงนี้นะฮะตรงกลาง แต่ตรงนี้จะมาพร้อมกับโลโก้ msi สีเงินโครเมียมเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนั่นเองนะฮะตรงนี้ก็เรียบๆครับไม่มีอะไรมากบานพับเป็นแบบบานเดี่ยวขนาดใหญ่นะครับ ตรงนี้อ่ะดูด้านในกันดีกว่าครับ รูปร่างหน้าตามันดูละม้ายคล้ายคลึงกับเจ้า จี อี เจ็ดสิบสอง ในซีรีส์ Gaming ของ msi นะฮะตรงนี้ดูการเล่นเส้นสายลวดลายต่างๆเนี่ยเหมือนกันอย่างกับแกะเพียงแค่ว่าแตกต่างกันในส่วนของโทนสี จากเดิมในซีรีส์ Gaming ในโทนสีดำแดงนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นโทนสีเงินนะฮะสีเงินอลูมิเนียม anodize นะครับลวดลาย texture อลูมิเนียมต่างๆนะครับจับไปนี่เย็นเจี๊ยบได้สัมผัสของอลูมิเนียมเต็มๆเลยทีเดียวนะฮะตรงนี้ครับ ในส่วนของนี่เลยปุ่มกดต่างๆนะฮะตัวนี้เป็นปุ่มกดแบบ Chiclet Switch นะครับการสกรีนลายต่างๆเนี่ยเป็นแบบ Silver Printing นะฮะช่วยให้ตัวฟอนต์ต่างๆ สวยงามคมชัดแตกต่างจาก notebook ทั่วๆไปนั่นเอง อีกทั้งยังมีไฟ backlit สีขาวใต้ปุ่มอีกด้วยนะครับเพื่อความชัดเจน และในส่วนของนี้ครับ Touchpad ขนาดใหญ่ ซึ่งการดีไซน์ต่างๆเนี่ยเหมือนกับในซีรีส์ Gaming จี อี เจ็ดสิบสอง เลยนะฮะ เพียงแค่เปลี่ยนสีเท่านั้นนั่นเอง ในส่วนหน้าจอครับขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ซึ่งหน้าจอตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นจุดขายหลักๆสำหรับเจ้า notebook เครื่องนี้นะครับ เพราะว่าหน้าจอตัวนี้ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว เป็นแบบ Wide View ครับ ซึ่งจะให้สีสันที่สวยสดงดงาม เพราะมี เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้สีที่ใกล้เคียงธรรมชาติอย่างมากที่สุดนะฮะ ด้วยเทคโนโลยี True Color จาก msi นี่เองนะครับ ช่วยให้หน้าจอตัวนี้เนี่ยสามารถรองรับการทำงานด้านสีสันได้เป็นอย่างดีสำหรับคนที่งานการออกแบบ graphic designer นะครับ photographer หรือว่างานต่างๆ ที่เน้นสีสันต้องตรงต้องแม่นยำตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอนเลยเดียวนะครับ มาพร้อมกับกล้องเว็บแคมด้านบนตรงนี้อีกหนึ่งตัว และแน่นอนครับตรงนี้ลืมบอกไปว่าเป็นลำโพงจาก Dynaudio เหมือนในซีรีส์ Gaming อีกด้วยนั่นเองนะฮะ ต่อกันในส่วนของ feature sticker นะครับ feature sticker ตัวนี้ก็จะมา Intel Gen เจ็ด นะฮะ ตัวนี้ GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ แรมแบบ ดี ดี อาร์ โฟร์ เทคโนโลยี True Color นะครับ แล้วก็รองรับ Multi Display และ Dynamic Audio ก็ยังมาด้วยนะฮะลำโพงในแนว Audio และ Cooler Boost โฟร์ สำหรับชุดระบายความร้อนตัวนี้นะครับมาดูในส่วนของขอบตัวเครื่องโดยรอบกันบ้างดีกว่าครับ ในส่วนของด้านหน้าตรงนี้นะฮะ มีการติดตั้งลำโพงเป็นแบบสเตอริโอซ้ายขวานะครับที่ด้านหน้าตัวนี้พร้อมกับไฟแสดงสถานะ สาม จุดที่ด้านหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี สีน้ำเงินนะฮะ ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อครับ ก็จะมาพร้อมกับแจ็ค Audio สามจุดห้า นะฮะ ไมค์ headphone ยู เอส บี Type C ครับให้มาด้วย ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ครับให้มา สอง พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ต และ Display Port เป็นพอร์ตมินิอีก หนึ่ง พอร์ต พร้อมกับ อาร์ เจ สี่สิบห้า LAN นะฮะ พร้อม Kensington Lock ตรงนี้นะครับ ในส่วนของฝั่งนี้ครับ เอส ดี Card Reader มาให้ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ และตรงนี้ครับก็มี ดี วี ดี ROM มาให้อีก หนึ่ง ตัวเช่นกันนั่นเองนะฮะอ่าในส่วนของด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับนี่เลยช่องระบายความร้อน สอง ช่องที่เป็นชุดระบายความร้อนแบบ Cooler Boost โฟร์ นะฮะ พร้อมกับมีการสกรีนลายตรงนี้ครับ Persist ตรงนี้ก็เป็นชื่อรุ่นชื่อซีรีส์ของเขานั่นเองนะฮะ ในส่วนของด้านใต้ตัวเครื่องนะฮะ แน่นอนว่ามาพร้อมกับแผงระบายความร้อนขนาดใหญ่นะครับ เปิดโล่งเลยทีเดียว มองเข้าไปด้านในนะครับ จะเจอกับชุดระบายความร้อน Cooler Boost โฟร์ เห็น heat pipe ทองแดงอย่างชัดเจนนะครับ พร้อมกับ Subwoofer อีกหนึ่งจุดตรงนี้ด้วยนั่นเองช่วยให้เสียงเบสลงลึกมากยิ่งขึ้นนะฮะ อันดับแรกนะครับเรามาดูการทดสอบจากโปรแกรม ซี พี ยู Z กันก่อนเลยดีกว่านะครับตรงนี้ ซี พี ยู ครับเป็น Intel Core ไอ เซเว่น เจ็ดเจ็ดศูนย์ เอช คิว Kaby Lake นะครับ RAM ครับ แปด กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ โฟร์ สามารถอัพได้สูงสุดถึง สามสิบสอง กิกะไบต์กันเลยทีเดียว สามารถใส่แรมได้ สอง สล็อตเท่านั้นนะฮะตรงนี้ ส่วนกราฟิกครับเป็น Intel เอช ดี Graphics หกสามศูนย์ แล้วก็การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ตรงนี้นะฮะ ดูกันจากโปรแกรม จี พี ยู Z นะครับต่อไปโปรแกรม จี พี ยู Z นะครับ ตรงนี้ NVIDIA GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ เทคโนโลยีการผลิต สิบสี่ นาโนเมตร Core Speed นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ Boost Speed อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ ความเร็ว Memory นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์นะครับ แรมตัวนี้บอกเลยว่าเป็นแรมแบบ สี่ กิกะไบต์นะครับ เรียกว่า สี่ กิกะไบต์ bandwidth ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต bus width อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง กิกะบิต per sec นะฮะ ถือว่าเร็วกว่าแรม หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ บน Desktop พี ซี ที่ขายกันอยู่ส่วนมากจะมี สอง กิกะไบต์เท่านั้นนั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของซอฟต์แวร์กันบ้างนะครับ แน่นอนว่า msi จะมาพร้อมกับซอฟต์แวร์ True Color นะครับ ตรงนี้ก็มาพร้อมกับ Gaming Mode นะฮะ Anti Blue ครับ โหมด เอส อาร์ จี บี นะฮะ โหมด Designer นะครับ โหมด Office และก็โหมด Movie นะครับ ก็สามารถปรับแต่งโปรไฟล์สีได้ตามใจต้องการเลย แต่โหมดเด่นๆเนี่ยก็คือ เอส อาร์ จี บี นะฮะ ช่วยให้สีแม่นยำเที่ยงตรงใกล้กับธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ทำงานด้านการออกแบบเรื่องสีสันเป็นหลักนั่นเองนะฮะตรงนี้ โอเคครับ และที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับ notebook msi นะครับ นั่นคือซอฟต์แวร์เสียง Nahimic ที่เป็นซอฟต์แวร์เสียงจากกองทัพฝรั่งเศสนะฮะ ก็มาพร้อมกับการปรับแต่งเสียง audio ที่หลากหลายนะครับ การปรับแต่งไมโครโฟนนะครับ เอช ดี Audio Recorder ทู นะครับ แล้วก็ Sound Tracker สำหรับการเล่นเกมก็มีมาให้ด้วยนี่เองนะตรงนี้ โอเคครับ และอีกหนึ่งฟีเจอร์ครับ คือ Shift Mode นะครับ สามารถเปิดได้โดยการกดฟังก์ชันแล้วก็ปุ่ม เอฟ เจ็ด นะฮะ ก็จะเปิด Shift Mode ขึ้นมานะครับ ก็สามารถปรับโหมดการใช้งานต่างๆ ได้ มันจะเป็นโหมด Eco Power Option นะฮะ Turbo Mode แล้วก็ Sport Mode นะครับ ตรงนี้ก็ปรับให้เหมาะกับการใช้งานของเราแล้วกันนะ ปกติแล้วเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรก็จะปรับไปที่ Eco Mode นะฮะ แต่ถ้าเล่นเกมครับก็ปรับเป็น Sport Mode ไป โอเคครับ มาต่อกันในผล test สาม ดี Mark นะฮะ กับการ test แรกครับ Fire Strike ทำคะแนนไปได้ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนนนะฮะ เป็น Graphic Score ครับ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ด คะแนน Physics Score ครับ เก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า คะแนน และ Combine Score สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คะแนนนะครับ ตรงนี้ ส่วนอุณหภูมินะครับ ค่อนข้างที่จะคงที่อยู่ที่ราวๆ ห้าสิบถึงหกสิบ องศาเซลเซียส แต่จะไปแตะในส่วนของ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสบ้างในช่วงการ test Physics Score นะครับ ในส่วนนี้โอเคครับ มาส่วนการทดสอบ Cloud Gate นะครับ เป็น notebook ระดับล่างๆที่ไม่ใช่ notebook gaming นะฮะ จะมีความแรงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนนนะครับ ถือว่าคะแนนสูงมากถ้าเทียบกับ notebook ธรรมดาธรรมดานะครับ ตรงนี้เป็น Graphic Score ครับ สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า คะแนน และ Physics Score เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม คะแนน และสุดท้ายนะครับ กับการ test Skydive นะครับ ที่ใช้ในการ test Gaming Notebook ทั่วๆไปทำคะแนนไปได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบสาม คะแนนนะครับ เป็น Graphic Score หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม คะแนน Physics Score ครับ แปดพันห้าร้อยหกสิบสาม คะแนน และ Combine Score หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คะแนน ถือว่าสูงมากนะฮะ ตรงนี้สุดยอดไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการ test ต่อไปครับ มาต่อกันในการทดสอบ Crystal Disk Mark นะครับ สามารถทำความเร็วในการทดสอบไปได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสองทับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เมกะไบต์ per sec นะครับ ถือว่าอยู่ในระดับไม่เร็วไม่ช้าเกินไปนะฮะ แต่ใครคิดว่าความเร็วระดับนี้เนี่ยไม่ทันใจก็สามารถอัปเกรดเพิ่ม เอส เอส ดี เอ็ม ทู ได้นะครับ ตรงนี้ก็รองรับการอัปเกรด เอส เอส ดี เอ็ม ทู เอ็น วี เอ็ม อี กันเลยทีเดียวแรงหลุดโลกนะครับ ไปหาซื้อมาใส่กันได้เช่นกัน โอเค ต่อไปเป็นการทดสอบการเล่นเกมให้เราไปชมกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม จี ที เอ นะครับ ก็เจอกับคนขับแท็กซี่หน้าตากวนประสาทอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกราฟิกกันก่อนดีกว่าว่าเราใช้กราฟิกอะไรกันบ้างนะครับ ในครั้งนี้นะ อ่ะ กราฟิกครับ กราฟิก กราฟิก กราฟิกออกจากรถสิโว้ย นี่นี่ชักช้ายิงมันทีนึงตายไหมอ่าหนีไปนะ นะครับ โดรถมัน โอเค มาดูกราฟิกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ setting ของเรากราฟิกครับและการ์ดจอนะฮะ ก็ สี่ กิกะไบต์ สบายๆครับ ปรับเป็น Video Border Rate นะครับ Resolution เป็น Full HD นะฮะ กราฟิกต่างๆนะครับ ตรงนี้ดูกัน ปิด เอ็ม เอส เอ เอ เปิด เอฟ เอ็กซ์ เอ ไว้นะฮะ และในส่วนของต่างๆครับ กราฟิกในระดับ Very High หมดเลยทีเดียวนะครับ ก็ดูเอาละกันเนาะ การปรับค่าต่างๆนะครับ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่าว่าทำ frame rate ได้ลื่นหรือเปล่านะฮะ เป็นคนขับแท็กซี่ไปชั่วคราวแล้วกันเนาะ นะครับ frame rate ครับตอนนี้วิ่งอยู่ที่ราว สี่สิบ frame per sec นะครับแตะ ห้าสิบ frame per sec นะก็ถือว่าเล่นได้แบบลื่นๆนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ถึง หกสิบ frame per sec ก็ตาม แต่กราฟิกในระดับ very high เนี่ยก็สามารถเล่นเกมได้ลื่นๆแล้วนะฮะแต่นะครับแต่ย้ำเลยว่าอย่าไปเปิดลดรอยหยักนะฮะรับรอง frame rate ร่วงกระจุยกระจายแน่นอน เพียงเท่านี้ก็สามารถเล่นได้แบบลื่นๆแล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไร ดู frame rate กันชัดๆครับราวๆ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ frame per sec เท่านั้นนั่นเองนะฮะไม่ต้องกังวลปัญหาเลยว่าจะเล่นได้ไม่ลื่นแต่อย่างใดนะครับเอ้าโดนรถสะกิดมึงล้มซะงั้นขาแข้งขาอ่อน ออกไปเอารถมาให้แกนี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณสำหรับรถโง่ๆคันนี้แล้วเราก็ขับไปครับ ดูในเมืองครับการเล่นต่างๆ frame rate ก็วิ่งได้แบบสบายๆเล่นได้ดีไม่มีปัญหาอะไรชนข้ามถนนแบบไม่ดูตาม้าตาเรือเลย นะฮะ ห้าสิบ frame per sec นะครับเรียกได้ว่า frame rate เนี่ยแทบจะไม่แกว่งเลยนะครับอยู่ในช่วง สี่สิบห้าถึงห้าสิบ frame per sec เท่านั้น เล่นได้แบบลื่นมากๆไม่มีอาการแกว่งของ frame rate ให้เห็นเป็นส่วนหนึ่งมาจากนะครับใช้ ซี พี ยู ไอ เซเว่น ทำให้การประมวลผลภาพเนี่ยเป็นไปอย่าง smooth ลื่นไหลไม่มีอาการคอขวดแต่อย่างใดเลยเช่นกันนะฮะอีกทั้ง หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ สี่กิกะไบต์ครับโอ้แรมเหลือสบายๆเล่นได้แบบลื่นๆนะไม่หน่วงเลยนะครับไม่หน่วงเลยตรงนี้เล่นได้แบบไม่มีสะดุดเสียอารมณ์แต่อย่างใดนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปทดสอบเกมต่อไปกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับว่าจะเล่นได้ลื่นหรือเปล่าหรือว่าแค่ลื่นแค่ จี ที เอ เกมเดียวนะเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับนี่แน่เออเออตายเอาจะปะเตะเพอเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับตอนนี้เรามาอยู่กันในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับกับเกม Battlefield วันนะครับผมก็มาดูกันว่านะครับสามารถทำ frame rate ได้เท่าไหร่สำหรับเกมนี้ได้ว่าเป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่โคตรกินสเปคอลังการงานสร้างกันเลยทีเดียวนะฮะโอเคครับดูกราฟิกที่เราใช้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ option ครับตรงนี้วิดีโอนะฮะกราฟิกของเราครับ Full เอช ดี หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็กราฟิกโดยรวมครับเป็นระดับ High ปรับ Resolution Scale อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ โอเคนะครับลองดูกันว่าจะสามารถทำ frame rate ได้เท่าไหร่กันจะโดนยิงตายหรือไม่โปรดติดตามชมกันณบัดนี้ นะครับตอนนี้ก็ frame rate อยู่ที่ สี่สิบ ห้าสิบ frame per sec นะครับก็ถือว่าเล่นได้แบบลื่นๆไม่ต้องกลัวใครนะครับสามารถวิ่งเอาดาบไปปืนไล่เสียบชาวบ้านได้อย่างลื่นไหลไม่ต้องกลัวตายแม้แต่น้อยนะฮะตรงนี้เสียวอย่างเดียวครับโดน sniper ยิงหัวเข้าล้มตรงจมกองโคลนตรงนี้แหละนะฮะ แม่วิ่งเข้าไปครับวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปขอให้ kill ได้สักคนก็ยังดีนะตรงนี้มองไม่ก็เห็นเลยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงวิ่งเข้าไปชาร์จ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 นั่นไงเสียบเข้าไปตรงนี้โผล่มาขวางหน้าพอดีเลย ปืนยิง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 ไม่โดนยิงไม่โดนอ้าวระเบิดไปลบก่อนตายเออโอ้โหพวกเอาปตอยี่สิบมิลลิเมตรยิงผมจะปลิวเลยบ้าจริงเชียวเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดูกันชัดๆฮะไม่มีปัญหาแต่อย่างใดในการเล่นเกมนะครับ frame rate สี่สิบห้าสิบ frame per sec ก็ถือว่าเล่นได้แบบสบายๆไม่มีปัญหาเลยทีเดียวนะฮะรถถังเราครับเดี๋ยวดูเหมือนรถถังเราจะมีปัญหานะตรงนี้โอ้โหไฟขโมงเลยทีเดียวนะวิ่งเข้าชาร์จมันวิ่งเข้าชาร์จมันมันอยู่ไหนกัน อยู่ไหนอยู่ไหนบันไซบันไซบันไซเออเสือเจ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 อ วิ่งมากันไกลโดนปืนกลยิงตายในมุ้งบ้าจริงๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับ และตอนนี้เรามาต่อกันในเกม Overwatch นะครับ Overwatch เลยนะฮะเกมที่ใครบอกว่าไม่กินสเปคมากเท่าไหร่แต่ขอบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่กินสเปคหนักมากเลยทีเดียวนะครับมาดูกราฟิกที่เราใช้กันในวันนี้ครับก็เป็น Full HD นะครับ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เช่นกันและตรงนี้ครับในส่วนของ Graphic Quality นะครับเป็นระดับ High นะฮะแล้วก็ปรับตั้งค่าต่างๆครับ Render Scale อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ในส่วนของ Frame Rate ครับปรับเป็น Custom ไปเพื่อการเล่นที่ไหลลื่นนั่นเองนะฮะตรงนี้และตอนนี้ครับเรามาพร้อมกับหนูเหมยฮีโร่คู่ใจของเรานะตอนนี้เราจะทำการบุกเข้าโจมตีข้าศึกแล้วนะฮะอ้าวชิบหายบังทางเข้าตัวเองอีกเออเจริญพรทโยมวิ่งเข้ามาทางนี้ครับเข้าตีอบทางด้านข้างก็ frame rate สามารถวิ่งได้ถึงระดับร้อย frame per sec เลยทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่าเล่นได้อย่างไหลลื่นไม่มีสะดุดไม่มีคอขวดให้เห็นครับอีกทั้ง frame rate ยังไม่แกว่งมากสักเท่าไหร่ด้วยนั่นเองนะตรงนี้นะฮะวิ่งเข้า object เลยแล้วกันนะโอ้งานง่ายๆเลยเนี่ย แหมใครบอกยากนะฮะปิดประตูมันก่อนนะครับใครมาปั๊บปิดประตูซะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาใครมาใครมาเออลูซิโอมายังไงนะตกใจหมดเลยลูซิโอ ลูซิโอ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 จะจะอยู่ไหนเนี่ยโอ้เล่นไม่หนัด อยู่ไหนเนี่ยอยู่อ่ะจะเฮือตาย โดนลูซิโอตีตายบ้าที่สุดเลยนะฮะ เล่นให้แบบไก่กาเล่แม่งเหรอลูซิโอตัวเดียวเอาไม่อยู่อ่ะโจรมันโจรมันยิงตายอ่ะคิดดู อันเนตอนาถแค่ไหนกลับไปใหม่กลับไปใหม่อือหือ ก็ช่วงเกิดครับ frame rate วิ่งอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ frame per sec นะครับแต่พอเริ่มบวกเริ่มอะไรก็ frame rate แทบไม่มี drop เลยนะฮะเนี่ยโดยรวมนะครับก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ frame per sec นะครับประมาณนี้เอาเข้ารูไปเข้าได้ไหมเข้าได้แล้ว นะดักโอบด้านหลังครับเอา object มันเลยดีกว่าอย่าไปแคร์มันนะอย่าไปแคร์มัน เก็บยาแป๊บนะครับซุ่มเข้าซุ่มเข้า ปั๊บ อยู่ไหนเอ่ยยังไงล่ะรถฮอกยังไงล่ะมาสิมาสิพ่อแช่แข็งให้อาจจะหายแล้วเอ้ยดื้อๆไม่ได้กินกูหรอกนี่นะนี่นะนี่นะโอ้โหมันโหลดกระสุนรอเลยอ้า ulti แล้วเหรอโอ้โหอีบ้าเอ้ยจะปาเถื่อนไปไหนเนี่ยนี่เนี่ย ulti ก็ ulti สิมามาโอ้โหมันหล่อซะแตกเดี๋ยวโอ้ซิมิท่าเฮ้ยนี่เราอยู่คนเดียวเลยตายซะโอเคครับก็ถือว่าพอหอมปากหอมคอสำหรับเกม Overwatch นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับประสิทธิภาพของเจ้า PE หกสิบ เจ็ด RD Persist ตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็น notebook ที่โคตรคุ้มค่าครับได้ทั้งหน้าจอที่มีความแม่นยำสี เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเทคโนโลยี True Color ของ msi แล้วก็นะฮะสเปคยังโคตรแรงครับบอกเลยว่าเล่นเกมได้แบบลื่นๆทั้ง Battlefield จี ที เอ ห้า Overwatch เนี่ยสบายๆเลยทีเดียวอีกทั้งครับระบบระบายความร้อนนะฮะ Cooler Boost โฟร์ ครับแน่นอนว่าเย็นหายห่วงเลยทีเดียวนะครับตรงนี้กับราคาครับเพียงแค่ สี่หมื่ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ตัวเครื่องบางเบาหนัก สองจุดสี่ กิโล หาคุ้มกว่านี้คงไม่มีอีกแล้วสำหรับเจ้า MSI PE หกสิบเจ็ด อาร์ ดี ตัวนี้นะครับ ใครกำลังหา notebook ทำงานด้วยเล่นเกมด้วยน้ำหนักเบาพกพาสะดวกแนะนำตัวนี้อย่างแน่นอน สุดท้ายนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตาม Subscribe Channel NotebookSPEC ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆ Subscribe ด้วยจะได้รับการแจ้งเตือนจาก Channel NotebookSPEC ตลอดเลยนะฮะ admintun ขอลาไปก่อนเพียงนี้นะครับ สวัสดีครับ